นะครับ ไปตามครูนะ เรากำลังจะมองว่าลบสามส่วนสี่ เกิดมาจากลบหนึ่ง คูณกับสามส่วนสี่ โอเคนะ ลบสามส่วนสี่นะทั้งหมดยกกำลังห้า นะครับ มองว่าลบสามส่วนสี่เกิดจากลบหนึ่งคูณด้วยสามส่วนสี่ นะงั้นเราก็แจกกำลังห้าเข้าไป นะ เพราะฉะนั้น ลบหนึ่งจะได้รับกำลังห้า คูณกับ สามส่วนสี่ ทั้งหมดจะได้รับกำลังห้า ลบหนึ่งยกกำลังห้าคือลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่ ก็จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่ได้ลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังเลขคู่ได้หนึ่ง ส่วนอันนี้ก็แจกกำลังห้าไปที่สามแจกกำลังห้าไปที่สี่ ก็เลยเป็น สามกำลังห้าส่วนด้วยสี่กำลังห้า ลบหนึ่งที่คูณอยู่ ก็แสดงอาการเป็นจำนวนตรงข้ามนะครับ สามกำลังห้า ได้สองร้อยสี่สิบสาม สี่กำลังห้าได้หนึ่งพันยี่สิบสี่ ดังนั้นก็เลยออกมาเป็นลบสองร้อยสี่สิบสาม ส่วนด้วยหนึ่งพันยี่สิบสี่ ถ้าเป็นเลขที่เป็นเลขยกกำลังที่ควรจำได้เราก็คำนวณค่าใส่ไปเลย นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่า สมมุตินะครับสมมุตินะครับ มันเป็นเลขยกกำลังที่แบบโอ้ค่ามันเยอะมากแล้วเราจำไม่ได้หรอก ค่ามันเยอะเหลือเกิน เราก็จะตอบมันแบบนี้นะครับ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะ เราก็จะเอามาเขียนในรูปนี้นะครับ ลบ สามกำลังห้าส่วนสี่กำลังห้าเนี่ยเขียนอย่างนี้แค่นี้พอละ แต่ถ้ามันเป็นเลขยกกำลังที่เราควรจำได้ อย่างเช่น สามกำลังห้าเนี่ยควรรู้สี่กำลังห้าเนี่ยควรรู้ เราก็จะ เป็นตัวเลขจริงของมันออกมาเลยนะครับ อ่ะโอเค ข้อแปดครับ เห็นกำลังมันติดลบครับเราเปลี่ยนตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ เห็นกำลังมันติดลบนะเปลี่ยนฐานให้เป็นส่วนกลับ แล้วก็เปลี่ยนกำลังให้เป็นค่าบวกไปเลยก็ได้ครับ แล้วค่อยบอกว่า ไอ้เจ้าลบห้าส่วนสี่เนี่ยเกิดจากลบหนึ่ง คูณกับห้าส่วนสี่ นะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสาม หลังจากนั้นก็ แจก กำลังสามไปที่ลบหนึ่ง แจกกำลังสามเข้าไปที่ห้าส่วนสี่ ลบหนึ่งยกกำลังสามก็ได้ลบหนึ่ง กำลังสาม แจกเข้าไปที่ห้าส่วนสี่ แจกไปที่ห้าแจกไปที่สี่ ก็เป็นห้ากำลังสามส่วนด้วยสี่กำลังสาม ก็อาจจะออกมาในรูปนี้ ติดเครื่องหมายลบไว้ข้างหน้า ห้ากำลังสามได้ร้อยยี่สิบห้า สี่กำลังสามได้หกสิบสี่แบบนี้ เอานะ เข้าทีเข้าทีข้อแปด ข้อแปดทันยังครับ อ่าโอเคอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง ทันแล้วนะ อ่ะ มาดูที่ตัวเศษก่อน จำนวนลบยกกำลังเลขคี่ มันไม่ได้เท่ากับจำนวนบวกยกกำลังเลขคี่แต่มันเป็นจำนวนตรงข้าม งั้นมันคือลบหนึ่ง คูณอยู่กับจำนวนบวกยกกำลังเลขคี่ นี่โอเค ตรงนี้ เคลียร์ไหมครับข้างบน ข้างล่าง ดังนั้นนะครับ เด็กๆตอบครูก่อน ระหว่างข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ใครมีห้ามากตัวกว่ากัน ใครมีห้าเยอะกว่ากันข้างบนกับข้างล่าง พี่อายข้างบนกับข้างล่างใครมีห้าเยอะ เยอะตัวเยอะกว่ากัน เนี่ยลองสังเกตดู เศษหรือส่วนที่มีห้ามากตัวกว่ากัน มาปาง มาปางเอ้ย เศษหรือส่วนใครมีห้ามากมากตัวกว่ากัน เอ้ยคำถามมันง่ายๆมากๆเลย
ที่สองค่ะ
เนี่ย ฮะ คำถามคือที่เศษหรือที่ส่วน ที่มีห้ามากตัวกว่ากัน ที่มีห้ามากตัวกว่า
ส่วน
ส่วน เออ ดังนั้นนะ ถ้ามันตัดกัน ห้าที่เศษจะหมดก่อนใช่ไหม ตอบกูนะ ที่ส่วนมีห้ามากกว่าที่เศษกี่ตัว
สอง
สองตัว เพราะฉะนั้นถ้ามันตัดกันจนที่เศษอะไม่เหลือห้าแล้วนะ ที่ส่วนยังเหลือห้าอยู่อีกสองตัวใช่ปะ ดูออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือแบบนี้ป่ะ เมื่อตัดทอนกันจนห้าที่เศษห้าที่ข้างบนไม่เหลือแล้ว มันยังเหลือห้าอยู่ข้างล่างสองตัว มันก็คือได้ ลบหนึ่งส่วนด้วยห้ากำลังสอง นะหรือเราจะเขียนเครื่องหมายลบไว้ตรงกลาง แบบนี้ก็ได้ นะ หรือบางคนอาจจะเลือกทำอย่างนี้ จากเมื่อกี้นี้ เอากำลัง ของตัวตั้งมาเป็นตัวตั้ง เอากำลังของตัวหารมาเป็นตัวลบ มันก็จะได้ห้ายกกำลังลบสองนะ ลบหนึ่งคูณห้ากำลังลบสอง แล้วเราก็เปลี่ยนห้ากำลังลบสองเป็น หนึ่งส่วนห้ากำลังสอง ก็เลยกลายเป็น ลบหนึ่ง ส่วนห้ากำลังสอง ไอตัวลบหนึ่งก็คือเครื่องหมายลบครับ ตัวลบหนึ่งคือเครื่องหมายลบ ตัวลบหนึ่งที่คูณอยู่เนี่ยก็คือเครื่องหมายลบ